อ๋อ
ที่ได้มา
มาขอโชค
คันแม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่หลีโอ้ยกระดูกแห้งลูกโอ้ย
บูรณะบ่อน้ำไหม ที่ได้มาบูรณะนะครับบูรณะ
นั่นนั่นนั่น
บ่อน้ำนะครับ
โอ้กระดูกแห้งอีหลี
แห้งกว่าเก่าอีก
โอ้สา
โอ้กระดูกแห้งเด้อปูเด้อ
ธุสาธุนะ
ครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่ง บรรยากาศนำกันครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมมา แม่ครู่หอมหวนเพิ่นมาเปิดภูมิใหม่ มาขอโชคแล้วครับเด้อ กลับมารุ่นไปนำกัน
ตรงไอ้อะไรนั่น
เนาะครับเนาะ กะว่าเพิ่นสิไปไสแหน่มื้อนี้มาขอโชคเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันสำหรับมื้อนี้เนาะ พี่น้องเป็นวัดเก่าวัดแก่ ครับผมเนาะมีสระบัว
ไปเบิ่งหูพญานาค
ครับ
บ่อพญานาคบ่
มีหูพญานาคความพี่น้องชื่อว่าจังซั่น เนาะครับผมเอา
เคยมีเนี่ยเป็นเป็นบ่อน้ำเพิ่นว่า
อ
น้ำบ่เคยืแห้งจักเที่ยแต่น้ำบ่ลึกเนี่ยใสใสแต่บ่แห้งจักเที่ย
ม ครับผม เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
สภาพสำเร็จดีแล้ว
อืม เอาย่างขามสะพานเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งกล้องหน้ามันเอา ครับผม ฝนกระตกเลยพี่น้องเด้อ เอา ครับผมเนาะเป็นสระบัวครับผมเป็นวัดเก่า อยู่กลางป่า เนาะครับเนาะป่าอ้อยป่ามัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ อ่า แม่ครู่หอมหวนเพิ่นเดินทางมาแล้วครับเด้อ เรามาเปิดภูมิใหม่ มาขอโชคนำกันครับ เดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่ง นะแม่ครู่หอมเพิ่นมา เพิ่นจะมานั่งขอโชคเอาเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นนำกัน เราไปเบิ่งสร้าง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
ว่างเศรษฐีนักเกี่ยว
อืม โอ้ครับผมนี่ครับพี่น้อง
น้ำบ่แห้งจักเที่ยเพิ่นว่า น้อยแต่ว่าบ่แห้งจักเที่ย
อืม
ไหลจังซี่ล่ะบ่แห้งจักเที่ย
เป็นบ่อน้ำมา
น้ำก็บ่ได้ลึกเนาะแต่ว่าหันใสค่ะ
เขาก็
วังพญานาคเก่าครับผมเนาะ
ว่านั่นบ่แห้ง แต่สมัยแม่ครูมาเบิ่งน้ำหลายท่วม
ครับผม
อ่า
โอ้คน
แต่มันก็หลายปีแล้วเนาะก็ยังมาก็ยังยังเป็นสภาพเก่าเพียงแต่ว่าน้ำมัน
โอ้นี่เป็นรากเกี้ยวเนาะ
อืมนาค
ลดลง
นาคนาคจังซี่เพิ่นเอิ้นจังไดแม่
อันนี้หน้าก็หน้าก็เขียนเดียว
เพิ่นคือมีอันเสียงอีกอันหนึงเพิ่นคือบ่มี
อืม
อืมนะครับเนาะ
อืม หน้าเขียนเดียวคือคนเพิ่นพึ่งพ่อ
อ่ามาเบิ่ง ไปนำกันครับผมเนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
เออเพิ่นรักทรงรักษาเนาะอันนี้คือเพิ่นรักทรงรักษา
นะคะเดี๋ยว
นี่ละแม่ครูก็สิพามาซองขอบุญบารมี
ภาพไปเบิ่งเนาะ ว่ามีตัวเลขคือ
อ่า
โอ้อักษรนี่มันอีหยัง
อักษรยังครับอยู่หน้า
โอ้อันนี้เนาะค่ะอักษรที่เพิ่นสลักไว้
อืม
หอยแข้งนะครับเปียกหอย
เนาะ
อืมเปียกหอยแครงเห็นบ่อักษรตัวนี้มันว่าตัวใดเนี่ย
แข้ง
เขียนไว้นี่แหม
เจ็ดเพิ่นตัวนี้เจ็ดเพิ่น
อืม มันเขียนอักขระไว้เนาะ
พอมันเพิ่นเขียนสลักไว้เป็นโตอีหยัง
อืมลงยันไว้พร้อมมองหางเพิ่น
ยันอีหยัง
ใช่หรอ
ในในวงยันน่ะเป็นรูปอีหยังคือเลขเก่าบ่น่ะเลี้ยว
แต่ว่าคือเลขสิบเอ็ดแม่นบ่ เป็นเลข
ครับผมเนาะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่
ไปจังซี่
อืม
นี่ล่ะเบิ่ง
ตอบภาษาไทยเด้อผู้เว้ย
ซองเลยซองให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
เออเออครับครับเด้อ
นะครับเนาะ
โอ้ยเจ็ดตัวงามพอเจ็ดนะ อืม หนางามผมนะครับเนาะโอ้เบิ่งตาเพิ่นนะครับปวดทั้งเกียรติทั้งตาเพิ่นร่วม
ในเนาะเฮา
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็เลขเจ็ดตัวเดียวอยู่ลิ้นเพิ่นนี่ไง ไม่ใช่ละเกียที่เรียก
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมเนาะเพิ่นเขียนป้ายไว้
เสียงมัน เออนี่เจ็ดเลขเจ็ดตัวเดียวเลย
พ่อพ่อเบิ่งไกลๆเบิ่งเบิ่งในกล่องเบิ่ง
เสียงมันตาแม่นครับ เนี่ยบ่ได้สองตัวอยู่ติเจ็ดหนึ่งตัวนี่นะ
ไปวัดใดบ่เห็นก้อนหมู่นะครับเด้อ
เนี่ยหนึ่งอยู่อยู่ใต้นี่นะ
อันเครื่องคือคือกลมๆเนี่ยว่า มันก็ศูนย์เจ็ดแต่ว่ายังไง อันเดียว
บ่เลขเจ็ดเด้อครับเด้อเจ็ด
เบิ่ง
เจ็ดอยู่ข้างล่างอยู่ตัว
ไปนำกันพี่น้องเด้อ
อันเครื่องเครื่องคือเป็นกลมๆมันแหละ
อืมเนี่ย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  โอ้แม่นแม่นเด้อเออเออขยาย
เนาะพ่อเนาะอันเครื่องเป็นกลมๆมันบ่
เออนั่น อ่ะ
อ่ามาส่องเบิ่งตาเพิ่นพี่น้องเด้อ
แม่นอีหลีเจ็ด บ่บ่เจ็ดบ่เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดหนึ่ง นี่
แห้งฝันอยู่
เออน้ำเลยโอ้
เลขอันแห้งฝันว่าได้ใส่กันขันเจ็ดร้อยบาท
นั่น
ใส่ขันนั่น
โอ้ย เห็นเจ็ดหนึ่งเด้อว่าเนี่ย
คือจังไปวัดไปหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้เอาใส่ขันว่าซั่น
ครับผม
แล้วใส่เจ็ดร้อยบาทว่าซั่น
อืม
อืมแม่นละเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ ก็เลยว่าบัดนี้ว่าเลขสิบ่เป็นตัวเก่าบ่เนาะ
ยูลินเพิ่น ยูลิน ผู้พญานาค
อืม เอานะครับเนาะเบิ่งไปนำกัน
นี่เด้อ ตามเนี่ย
เอาเหรอ
เห็นเป็นตัวใดครับ อักษรอ่า
สาธุสาธุ สาธุ
แม่นบ่นั่น
เอาพ่อลิ้นเพิ่นกระดูกขึ้นเมื่อกี้นี่
อ่าเจ็ด
สั่นเลยอยู่นี่
อืม
บอกว่าถือถือแล้วโอ้ลูกคนพ่อลูกว่า
สาธุจ้ะ
อืม
ลูกหลานมา
แม่นแล้วเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแม่นแม่นอีกแล้ว
โอ้เจ็ด อันมันเจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะ
อยู่ไสครับ
อืม
นี่นี่นี่ลิ้น
เจ๊
นี่มหาเฮง
เมื่อกี้นี่เอาหยุดแล้ว
เออ
มาหันนี่เพิ่นกระดูกได้ค่ะ
โอ้แสดงว่าเรารับทราบ
อืม
นั่นนั่นนั่นส
อืม
นั่นนั่น
นุกอีกแล้ว
นั่นนั่น
นั่น
นั่นนั่น
เออพี่น้อง
แรงขึ้นเลย
เออมาดูดูนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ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 เด
โอ้ ลูกหลานมาขอ้โชคขอลาภเด้อปู่เด้อ
อ ขอเถอะโอ้คนคนลุก
ค่ะบ่ได้มาลบหลู่ค่ะ
ฟ้า
ขอโชคขอลาภขอบารมีขอมาชมบารมีเนาะ
ว้ายพี่น้อง เห็นกับตา
เห็นบ่ว่า
ค่ะ
มายื่น
อีดีครับ
ฟ้าดูดู
มาส้มบารมีค่ะ
โอ้สาธุเด้อแม่นก็โหดภายลูกหลานเด้อลูกหลานมามาคนมามามาขอเพิ่งผ้าบารมี
อืม
เดี๋ยวมาห่วม
เออ
พี่น้อง
กลาง
อืม
ที่ว่าอืมเนาะ
โอ้ย
ยัง
เป็นไปได้ไง
เลื่อนไหม
เห็นตัวไหนล่ะเห็นตัวไหนล่ะ
อืมว่ามีลมจะแม่งเลย
เป็นไปได้ไงพี่น้อง
เออ
ลิ้น
เลื่อนกระดูก
เออ
พญานาคกระดกลิ้น
โอ้นั่นนั่นอีกแล้ว
อ้าวนั่นนั่นนั่นอ้าวเรียนพญานาคกระดกเอง
นั่นอีกแล้วอีกแล้ว นั่นนั่น
อื
นะครับ
โอ้ดูดู
ม
เอานั่นนั่นนะครับ
ดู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 
เหมือนกับปาฏิหาริย์เลยนะครับ
โอ้ดูนั่นนั่นนั่น
ขนลุก
นั่น
เอาเรียนพญานาคกระดกนะครับ
เออ
ครับผม
อืม
เอา
ลิ้นเพิ่นอยู่ซื่อๆ
เอาปู
เออ
เพิ่นก็
ปูดีใจ
เออ
กระดิ้นเนาะครับเนาะ
บ่ปูลูกหลานมาเล่นน้ำปู
เออนั่นนั่นมาดูมาดูนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
แล้วใส่ให้ใส่เฮ็ดเฮ็ดใส่เดี๋ยวดู
ผู้มีบุญมาก
อืม
ปูดีใจบ่ปูลูกหลานมาเล่นน้ำ
นั่น มาดู
โอ้นะครับ
กระดูกกระดูกดีเลย
อืม
ลิ้นกระตุกว้ายอีหลี
โอ้นะครับ
อืม
ครับผม
ลูกหลานมาเล่นน้ำนะครับปู
มาดูนั่น
เห็นบ่พี่น้อง
ดีใจนะครับ
โอ้ยดีตัวน่ะ
นั่นนั่น นั่นเออ
กระดกเล่นนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ว่านั่นน่ะมาดูแห้งมาดูแห้งแห้ง
โอ
โอ
แห้งแห้ง
้ลิ้น
้นะครับ
แห้งเลย
กระตุกครับผมลิ้น
นะครับ
มาดูดูดู
ปูกระตุก
โอ้เพิ่นดีใจ
โอ้กระดูก
เพิ่นดีใจ
ดีใจ
โอ้ดีใจแล้วว่าลูกหลานมาหา
ลูกหลานมาเล่นน้ำนะครับนะ
ว้าย
เหลือเชื่อค่ะ
โอ้เหลือเสียอีกเลย
เอาว่าหันเอาเบิ่งตอนแรกบ่เห็นเนาะ
บ่เคย
อืม
ยัง
นี่เด้อปูให้ได้โชคได้ลาภ
<laughs>
โชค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 โหได้ลาบ
เด้อปูเด้ อ
เอาเอา
เลยนะ
ที่ได้มา
มาขอโศกเด้อ
คันแม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่หลีโอ้ยกระดูกแห้งลูกโอ้ย
บูรณะบ่อน้ำใหม่ ที่ได้มาบูรณะนะครับบูรณะ
นั่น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 
นั่นโอ้
บ่อน้ำนะครับ
โอ้กระดูกแห้งอีหลี
แห้งกว่า
โอ้
โอ
เก่าอีก
โอ้สา
สาธุ
้โอ้
ธุสาธุนะครับ
กระดูกแห้งดูปูเด้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เสียศูนย์นี่นะปู
เอ อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมาสิครับ
อืมกระดูกอีหลี
โอ้
ฝัน
ขอ
ปูเด้อ
เมื่อคืน
อธิษฐาน
ให้ได้โชคได้ลาภเด้
โมโนโนโน
ที่เกียฝันคือ
อได้มา
กระดูก
จังมา
บูรณะ
แห้งว่า
มามาวัดเก่านี่ค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เออ
ใหม่เด้อปูเด
แล้วบัดนี้แล้วเอา
โอ้
้อ
เงินใส่ขันเจ็ดร้อยบาท
เห็นมาพี่น้อง
โอ้โดโดน่ะโอ้โห
เห็นมาครับลิ้นกระตุกครับ
คนคนที่ลุกนะ
โอ้นะครับกระดก
ลิ้นปูกระตุกครับ
กระดูกแห้งเลยคันแม่ว่าว่าขอว่าคันแม่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอีหลีน่ะก็สั่นให้กระดูกแห้งแห้งอีหลี
โอ้นะครับสาธุสาธุ
เหลือเชื่อ
ลิ้นลิ้น
โทษนะ
ความเหลือเชื่อองค์พญานาค
ปูกระตุกครับผม
เออพูดนะ
องค์เก่า
อ๋อนะครับ
มีป้ายชื่อท่านไหมคะพี่
ป่าอยู่ในน้ำนะครับ
มหาเฮง
เออ
ป่าอยู่ในน้ำ
ไม่รู้ครับเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เออ
เพิ่งมาครั้งแรก
เหมือนกันเลยค่ะ
เออ
เพิ่งมาครั้งแรกก็
เนาะ
นี่เดียว
มาเห็น
ครับเนาะ
นี่เดียวอีหยังนี่เพิ่นสลักไว้นี่
ปาฏิหาริย์
เนาะครับเนาะ
ไอ้หวนไอ้หวนบอกปูไม่ด้วยไอ้หวนละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เออ
โอ้
เออขอ
ลิ้นกระตุกครับผมลิ้นปู
สา
ขอแล้ว
กระตุก
เราเห็นให้จักคักแล้ววันนี้แม่นแล้ว
อ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ตักืน้ำในบ่ออีหยังเพิ่นว่านี่เด็ดอีหยัง
ม เนาะครับเนาะ
สาธุเด้อปู
เห็นบ่ครับ
อืมได้แล้ว
ลิ้นปูกระตุกเนาะครับเนาะ
พอแล้ว อ่ะอธิษฐานแล้วว่าคัดคัดแม่นอันเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งให้กระโดดแห้งเอากระโดดแห้งดี
ต่า
นั่นน่ะนั่นนะครับ
โอ้กระตุกอีเดีย
งๆตักน้ำในบ่อเด็ด
เออนั่นน่ะแม่นแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง
นั่น
โอ้
อ่า
สาธุเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุดูดูดูพูด
ยกมือสุดศอกนะครับเด้อ
โอ้เห็นเห็นนะครับคุณอ่ะ
ยกมือสุดศอกเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเอา
คุณ สาธุสาธุเด้อแม่นแล้วล่ะ
รับชมรับฟัง
ยุบไปบันได
อืม
อ่าชมอยู่
ก็นำมาหา
เออ
ที่นาสาร
เนาะค่ะ
อืม
ปูกุมผ้าแล้วก็ย่าแตงอ่อนเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
โอ้ทั้งเครื่องกุฏิครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อนุโมทนาสาธุเอาค่ะพี่น้อง
อืมค่ะโอ้
เอฟ ซี
เออย่อมือนำ
หลวงพ่อว่าปูกับยาเพิ่นว่าปูกับยาอยู่ไสเนาะ
ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
พี่เนาะ
โอ้โห
อืม
คนลุกจ้ะ
ขนหัวลุกตลอดเลยค่ะ
เฮ้ย
มาย่าไป
คนหัวลุกอีหลีค่ะ
เสียว แอดมินเอ้ยแอดมิน
เออพอได้ไอ้จักแล้ว
คนจริง
อภินิหาร
นี่ค่ะสังเกตได้
คนคิงลูก
เออแม่นแม่นแล้วที่สุด
ขนแขน
โอ้ครับผม
นะคะลุก
ไอ้กระดกแค่กระดกแค่อีเดีย
โอ้เอาครับผมเนาะเอา รอเบิ่งบรรยากาศไปกัน ครั้งแรกเลยครับได้เจอเอบินเคยมา เนาะเจอ
แม่นบ่
บารมีปูเหรอครับผมเนาะ
ผู้ใดอยากได้อิหยังมาตั้งอธิษฐานเบิ่ง
เอา
อธิษฐาน
เด้อ
เออได้แล้วได้แล้ว
ดูผ่านกล้องนะคะ เพราะว่าแอดมินกับพึ่งมากด้วยกัน
ครับผมอะไรก็มีอักษรยันนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ
เห็นกับตาค่ะเห็นกับตาไม่เห็นกับตาไม่เชื่อ
เห็นกับตาเลย อภินิหารนี่จริง
น่ะเยี่ยมเยอะ
อืมครับผม
ดีบ้านนั่นค่ะ
เอา เบิ่งน้ำกันครับผมเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นศาลนะครับเด้อศาลอยู่ข้าง องค์ปูครับผมเนาะ อ่าสาธุเด้อปู ศาลปูกุมภาจ้าแตงอ่อนนะครับเนาะ อ่า เอา ครับผมเอา เอาขอบาทเลยมีปูครับผม ไปเอา นะครับเนาะตามแม่คู่ไป อ่าได้ยินว่าเพิ่นสิมีการล่ำถวาย แล้วก็สิมีการขอโชคนะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ